นี่มาแล้วปูจักรจันทร์เนี่ยครับ เกิดมาไม่เคยกินเลย อีตัวจะเป็นแบบนี้ครับเหมือนเอเลี่ยนเลย ดูดูข้างหลังครับเนี่ยน้อยเดียว แต่หัวหัวก็เริ่มเลย นี่นี่ครับ หัวก็เริ่มเลย นี่คือปูจักรจันทร์สั่งมาจากเพจของกินรามคำแหง search เข้าไปเลยครับของกินรามคำแหงเนี่ยเขามีขายอยู่ นี่นี่ปูจักรจันทร์ปูจักรจันทร์อ่านี่นี่นี่แบบนี้เอง อันนี้ทั้งหมดเท่าไหร่
สองโลโลละร้อยสามสิบ
เออนี่นี่หางเขาเป็นอย่างนี้ แล้วก็เป็นตัวปู ปูจักรจันทร์ฟอกแมนเออ นี่จะเป็นการอุ่นปูจักรจันทร์อ่าเอามาสู้เบิ่ง
คุณจะไหนหนึ่งนะคะ
นึ่งปูจักรจันทร์นะครับนี่ครับอ่าตัวมันจะเป็นอย่างนี้
ความ อ๋อมันสีนี่สมบอกคืองามแท้คืออันโตตุ่มแท้
อ่ามาโชว์ตัวหน่อย เออ ตัวตุ้มเลยนี่นี่
คือโตบักเห็บแท้มัดฮะ
อ๋อ อันนี้มาจากภาคใต้ครับเนี่ยปูจักรจันทร์
คือบักเห็บ
มันจะเป็นตัวอย่างนี้ปู
คือบักเห็บหมาแท้ หืเลย
ปูจักรจันทร์เอาเลย
บ่เว้าโลด
อ่าเอาเลยเอาเปิดแล้ว นี่
ร้อนร้อนร้อน
จักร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 จันทร์นี่มาแล้วอ่าเอาบ่ขวงปุ๊บบ่
ว้าย
อ๋อไปแล้วปูจักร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 นี่นี่ครับเคยกินกันไหมปูจักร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 นะครับอ่าแกะ แกะให้ดูหน่อย นี่ แกะแล้ว อ่าปึ๊บ ถอดกระดอง
มันก็เป็นจั่งซี้
นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
จากบ่เคยกินคือกัน
นี่แป๊บเดียว
อ้าว
โอ้ย ตรงนี้ตรงนี้ โอ้โหเออเออ นี่นี่อ๋อ
ก็กลายเป็นเลย
อ้าว
เอา
เอาอีกาดไปใส่ว่าตัวแดงๆมัน
บอกโฟกัสมองนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องตัวที่มันมีหัว
อ่านี่
อันแดงๆตัวแดง
นี่ดิ
เอาแล้วเนื้อมันน่ะ
หน่อยกำลังเสียบนี่อยู่ไหม
อ่า
มันเป็นหินหิน
เออนั่นแหละเป็นนี่นี่
เป็นอีปู
มันก็เป็นหินหินพี่กอง จากดูหน้า เออมันก็เป็นสี่
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอ่า
ห้องแหมมันเป็นแบบ
เอาแกะได้ยัง
เพิ่งจะรู้ว่ามาม่า
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่
นี่มันค่อยสิแซ่บ
อ๋อ อันนี้มันเป็นอันที่แซ่บๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาสิไป
อันแซ่บ
อันนี้มันเป็นที่อันแซ่บๆ
ๆแล้วมันมีมันนะ
ดูจากสี สีเราไม่สามารถแยกแยะเพศได้ เอาว่าสามารถแยกแยะได้ อันนี้สีกลางสีเข้ม อ่ะ อ่ะ เริ่มเลยปึ๊บ
นานแม่นี่เลยนัดนี่นี่ตัวสีจางๆนี่บ่มีไข่แดงแดง
โอ้ แข็ง
ต่อตัวสีแดงๆเหรอ
เออต้องตัวแดงแดง
อ๋
ผู้ใดผ้าเขาก็เอากระดองออกก่อนตัวแขว
อ อ๋อ อ๋อบ่บ่เคยกิน
โอ้
เออ นี่ตัว
ย
อ๋อ
แดงแดงนี่มันแดง
อันนี้คือตัว
ต่อต่อ
อ๋อ
ใครแดงๆอ่ะ คือตัวใครคือตัว
อ๋อนี่นี่นี่ตูด
นี่นี่มันแดง
เมีย
ตูดตูดมันแดงๆนี่
ตรงนี้มันสิหลายนี่นี่ตัวนี้มันสิอร่อย
เออก็คือตัวเมียนี่
นี่นี่นี่ตัวนี้คือสิแม่น
อ้าว อันนี้แบบเนี้ยตัวผู้
อ๋อ
จักว่าตัวผู้หรือตัวเมียบ่จัก
เนี่ย
หมัวไปสั่นละเด้อ
นี่บ่มีเลยมั่ว
ตัวผู้ตัวแม่ เอาพอ กิน